ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดี ทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น แล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ชาวราศีธนูนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือนะครับดาวพฤหัสบดีเราจะเรียกว่าตนุนะครับนะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงนะครับนะก็จะเป็นเรื่องราวของเดือนนั้นแน่นอนครับตนุลักษ์ไปอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชค อยู่ในภพปุตตะนะครับนะก็แสดงว่าเราเองจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มีการคิดมีการริเริ่มนะที่จะทำนู่นทำนี่นะก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวอะไรตั้งรับ นะถ้ามีดาวนะครับที่ดีตั้งรับก็เฮงนะครับคิดแล้วก็สำเร็จ แต่ถ้าเกิดมีดาวศัตรูตั้งรับก็จะเกิดอุปสรรคนะสิ่งที่เราตั้งใจจะทำมันก็ไม่สมหวังอะไรประมาณนี้นะครับ แต่แน่นอนครับการที่ตนุ รักนะครับนะก็คือดาวพฤหัสเราไปอยู่ในราศีเมษเนี่ยก็จะส่งผลให้เราเองมีไอเดียมีจินตนาการเข้ากับบุตรหลานลูกหลานได้ดีนะครับนะก็ถือว่าโอเคในมุมดีก็ถือว่าดี นะแล้วก็พยายามนะครับจะมีความคิดนะครับอยู่เนืองๆเลยนะครับเพราะคำว่าปุตตะเนี่ยมันแปลว่า ไอเดียจินตนาการรวมทั้งความสดใสร่าเริงอะไรต่างๆนะก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนนี้นะครับก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคิดสิ่งใหม่ๆการลงทุนการริเริ่มอะไรประมาณนี้นะครับนะหรือบางคนก็อาจจะสนใจเกี่ยวเรื่องของการลงทุนเล่นหุ้นอะไรประมาณศึกษาเรียนรู้อะไรเงี้ยได้หมดนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับ ได้ไพ่พระเจ้าก็อย่าโลภจนเกินไปนะครับนะไพ่ใบนี้มาเตือนในลักษณะที่ว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับมันมีเหตุมันมีผลอยู่ นะครับถ้าเกิดคุณจะเสี่ยงโชคคุณจะลงทุนหรือคุณจะอะไรยังไงต้องพิจารณาให้ดีนะครับตามเหตุตามผลนะครับแล้วก็อย่าโลภเกินไปนะครับแล้วก็อย่าเพ้อฝันในลักษณะที่ว่า เออมันจะได้อย่างที่คุณคิดอย่างที่คุณหวังนะนะครับยิ่งถ้าการพนันนี่ก็ไม่ควรสักเท่าไหร่นะเล่นหอมปากหอมคอได้แต่ถ้าเกิดว่าถึงขั้นจะเอาแบบว่าให้แบบโอ้โห เอาให้มันได้แบบสุดๆเลยอันนี้มันคงจะยากนะครับนะจากประสบการณ์ที่ผมดูดวงมาเนี่ย นะครับมันจะต้องเป็นดวงเฉพาะจริงๆดวงคนที่มีโชคด้านนี้จริงๆเนี่ยมันถึงจะได้ได้กำไรอ่ะได้เรื่อยๆนะแต่หาน้อยนะครับไม่ค่อยเจอหรอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นดวงที่แบบเสียซะมากกว่านะครับนะไพ่ก็มาเตือน นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีผลอยู่อย่าโลภจนเกินไปนะครับสำหรับเรื่องบางเรื่องนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูเรือนการเงินกันนิดนึงนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย ก็คือดาวพระเสาร์นะครับ เราจะเรียกว่ากระดุมพระ นะรายได้การเงินการทองก็แน่นอนครับ การเงินการทองก็จะไปอยู่ในราศีกุมภ์ นะก็จะโดดเด่นนะครับ เกี่ยวเรื่องของ connection นะครับนะการติดต่อนะแล้วก็ ออนไลน์นะครับนะเน้นประชาสัมพันธ์เนี่ยนะการเงินการทองเราจะเกิดจากลักษณะประมาณนี้นะครับนะถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจการค้าอะไรยังไงเนี่ยลองดูซิว่าเราพอที่จะนะมีช่องทางอะไรที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเขารู้ว่าเราทำอะไรค้าอะไรขายอะไรนะจะเป็นการกระตุ้นยอดขาย นะถ้าเกิดเราเป็นคนที่มีความสามารถเราก็อาจจะมีการนะครับบอกกล่าวนู่นนี่นั่นหรือโชว์ศักยภาพตัวเองนะครับให้เขารู้ว่าเราถนัดด้านนี้มีความชำนาญการด้านนี้นะครับการเงินการทองคุณก็จะเกิดขึ้นแน่นอนครับการที่การเงินอยู่ในเรือนของสังคมก็พยายามทำยังไงก็แล้วแต่ให้มันตอบโจทย์ความต้องการของสังคมซะการเงินการทองคุณก็จะไหลลื่นนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไง นะครับนะครับได้ไพ่กรรมเทพนะก็คือนั่นแหละหลักๆก็คือการนะครับตอบโจทย์นั่นแหละนะครับความต้องการนะถ้าเป็นพวกพ่อพ่อค้าเราดูบวกลบคูณหารแล้วนะครับอาจจะมีโปรในลักษณะ ต่างๆซื้อเท่านี้ลดเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไปนะครับเขาเรียกเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด นะก็จะทำให้เราเองเนี่ย นะครับประสบผลสำเร็จนะครับและแน่นอนครับการที่ ไพ่ใบนี้นะฮะเป็นไพ่กรรมเทพนะครับมือจับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็เป็นไพ่ที่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นการตอบโจทย์ความต้องการนั่นแหละนะครับนะมีการเจรจามีการต่อรองมีการพูดคุยอะไรกันก็ว่ากันไป นะครับแน่นอนครับการที่ได้ไพ่กรรมเทพเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากความรู้สึกของลูกค้าที่มีความรู้สึกว่าคุ้มค่า นะถ้าเขารู้สึกว่าเขาคุ้มค่าเนี่ยนะครับเราก็จะขายของได้ขายอะไรได้นะถ้าเกิดจะเป็นในลักษณะของการเข้าหาก็ เข้าหาใครก็แล้วแต่นะครับจะเน้นในเรื่องของความพึงพอใจนะครับนะเพราะไพ่กรรมเทพเป็นไพ่ของความรักอยู่แล้วนะก็แน่นอนความพึงพอใจจะเป็นใบเบิกทางทุกอย่างให้เรานะครับนะก็จะทำให้เกิดการเงินการทองนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเรื่องของความรัก นะก็ต้องบอกว่าเรื่องของความรักอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ที่แปลว่าดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสามห้าสิบแปดนี้ดี นะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาถึงตัวและได้ตำแหน่ง อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับก็แสดงว่า จะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับได้รับการปฏิบัติหรือดูแลจากคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาที่ดี นะช่วงนี้แฟนก็จะเอาอกเอาใจพอสมควรนะนะครับนะก็ถือว่าโอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเราด้วยนะ ถ้าพื้นดวงเดิมเราเนี่ยแฟนเราเอาใจเป็นปกติช่วงนี้ก็จะเอาใจมากนะครับแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเนี่ยเขาไม่เคยสนใจใยดีอันนี้ก็จะไปออกเรื่องอื่นแทน นะครับนะแต่ที่แน่ๆนะครับนะดาวได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะก็จะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะได้รับผลดีนะครับจากคู่ค้าคู่สัญญาหรือคู่ครองนะแล้วก็จะเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะครับแฟนคนอื่นก็จะแวะเวียนเข้ามาหาเรา นะครับคู่ค้าคนอื่นก็จะแวะเวียนเข้ามาหาเรานะก็ดูดีๆว่าเขามีคู่มีอะไรหรือเปล่านะจะได้ไม่มีปัญหานะแต่ที่แน่ๆถือว่าดีนะฮะเป็นช่วงที่เราได้รับเอาเอาใจใส่ค่อนข้างจะดีนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง นะครับนะ นี่ไงไพ่สนิทสนมเลย <laughs> นะก็ที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันเกิดจากความ เขาเรียกว่าสร้างความประทับใจมาก่อนนะคือไอเราเนี่ยก็มีนิสัยที่แบบว่ามันเป็นนิสัยส่วนตัวเราเนาะเราไม่รู้หรอกว่าใครคิดอะไรยังไงแต่ที่แน่ๆนิสัยความเป็นกันเองความสนิทสนมความอะไรที่มันเป็นข้อดีของเราเนี่ยเนี่ยแหละมันไปเข้าตาเขาไง นะเขาเลยหลงรักคุณเขาเลยชอบคุณเนี่ยแหละเนี่ยดูจากไพ่นะเห็นไหม นะครับนะพระกฤษณะก็เนี่ยครับกอดสัตว์เลี้ยงท่านนะครับด้วยความสนิทสนมนะก็เปรียบเสมือนเนี่ยแหละสร้างความประทับใจก็ดูนะ เราจะเจอคนที่มาสารภาพรักเขาอาจจะเคยประทับใจเราในลักษณะต่างๆอาจจะด้วยนิสัยบุคลิกหรืออะไรก็สุดแท้แต่หรือความเอื้ออาทรที่มีต่อกันนะก็อาจจะทำให้เขาเผยความรู้สึกว่าเขาแอบปลื้มแอบชอบแอบรักนะถ้าเป็นโสดก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดมีคู่ครองก็ต้องยับยั้งชั่งใจกันนิดนึงอ่ะ นะครับนะอ่ะต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการงานนะ ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับก็คือดาวเหมือนเดิมก็คือดาวพระพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะในราศีกัน กัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตไปอยู่ไหนก็เนี่ยแหละครับทับรักถึงรักชัยนี่เลยกลุ่มรักนั่นเป็นช่วงที่งานเนี่ยจะถึงตัวจะเป็นช่วงที่งานเยอะงานมากนะครับงานดกนะครับมีคนมามอบโอกาสเกี่ยวเรื่องงานเยอะมากนะนั่นก็หมายความว่าถ้าเราเป็นคนที่มีความสามารถนะแล้วก็ทำงานได้ทันก็รับไว้นะแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ทันหรืออะไรไงก็ต้องจัดสรรเวลาให้มันดีหรือถ้ามันเยอะเกินไปก็ต้องปฏิเสธให้เป็นนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เหมือนคุณ เก่งอยู่คนเดียวในในบริษัท <laughs> ในแผนกหรืออะไรประมาณนี้มีแต่คนเข้าหาคุณนะครับเพราะอะไรเพราะว่ากรรมะมันถึงตัวคนตกงานมีเกณฑ์ได้งานคนที่อยากจะทำงานอะไรยังไงมันก็มีเกณฑ์จะได้งานที่ตัวเองถูกอกถูกใจก็ถือว่าเป็นช่วงที่งานถึงตัวนี่ก็เป็นช่วงที่น่าอิจฉาพอสมควรนะครับก็ยินดีด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเรื่องงานนะครับก็นั่นแหละฮะ มีดีอะไรก็นำเสนอไปเลยนะนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่แสดงวิสัยทัศน์นะหลอดกาบินัสเนี่ยครับชี้ไม้ชี้มือนะรัศมีเต็มไปหมดเลยนะนั่งบนอาสนะนั่นก็หมายถึงว่าคนเขายอมฟังความคิดเห็น ทัศนคติของคุณนะครับคุณสามารถให้ คำปรึกษาคนอื่นได้ในลักษณะต่างๆนะครับเพราะ มันเป็นช่วงที่คนเข้าหาคุณเยอะเพราะคุณเป็นมีความสามารถพิเศษอะคือเก่งอ่ะใครๆก็เข้าหาอะไรประมาณนี้นะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะถ้าเกิดใครที่เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาหาเยอะนะเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้นะก็เป็นที่ปรึกษาได้นะก็ทำให้เกิดเงินเกิดทองในลักษณะต่างๆนะก็ยินดีด้วยนะครับเป็นช่วงที่เรามีความสามารถแบบปังปุริเยเป้ปุริยังเลยก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องของ ข้อเสียกันนิดนึงนะครับนะก็ดาวเจ้าเรือนอรินะอุปสรรคต่างๆนะก็คือดาวพระศุกร์ ตอนนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอริสถิตอยู่ในราศีกันนะอริไปกัมมะเนี่ยก็อย่างที่ผมว่านะครับนะมันช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ คนเขามีปัญหาเยอะนะครับเขาก็ให้คุณเป็นที่ปรึกษาคอยแก้ไขปัญหาเพราะเราเก่งไงใครๆก็อยากจะเข้าหาเรานะถ้างานไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดอันไหนทำไม่ได้ก็ต้องปฏิเสธนะอย่าไปให้ความหวังเขานะเดี๋ยวชื่อเสียงคุณเละเลยนะนะเพราะอริไปอยู่ในเรือนกรรมะเนี่ยมีปัญหาต่างๆเข้ามาเยอะแยะเลยให้คุณคอยแก้ถ้าทำได้ไม่มีปัญหาสร้างชื่อเสียงได้นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหานะก็ต้องบอกว่าอย่าหลงผิดอย่างเดียว นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ต้องบอกว่าเป็นไพ่ถือโกรธนะแล้วก็เป็นไพ่เข้าใจผิดนะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่ ค่อนข้างที่จะ ออกแนวเอาแต่ใจตัวเองพอสมควร นะครับถ้าอะไรที่เรา ทำไม่ได้ นะครับเราก็ต้องให้คนอื่นนะอย่าหวงเอาไว้ นะครับแล้วปัญหาเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยแก้ไขด้วย ตามหลักเหตุตามหลักผมอย่าใช้อารมณ์นะเพราะไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะใช้อารมณ์สูงแล้วจะออกเป็นแนวที่ลักษณะแบบเฮ้ยเชื่อผมสิผมมีประสบการณ์ผมทำมาหลายที่แล้วเออถ้าคุณไม่เชื่อผมผมลาออกนะออกถ้าออกแนวนี้พังทันทีนะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีแหละเหตุผลมันมีที่มาที่ไปอะไรที่มัน ตอบรับกันกลมกลืนนะไม่ใช่แบบออกแนวว่าเชื่อเหอะเชื่อเหอะเนี่ยอันนี้ก็เละทุกทีอ่ะสังเกตอ่ะให้ไปทำนู่นทำนี่แต่หาเหตุผลอะไรมารองรับไม่ได้เลยแค่พูดว่าเชื่อเถอะผมมีประสบการณ์เอาเรียบร้อยนะก็นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่หลงผิดหลงโกรธด้วยนะก็ให้เรามาระวังไว้นิดหนึ่งนะครับถ้าเราเจอลักษณะประมาณนี้นี่เก็บหลักฐานไว้อย่างเดียวเลยนะ นะเช่นเขาสั่งให้เราไปทำนู่นทำนี่คุณอัดเสียงไว้เลยนะ พอพลาดปุ๊บคุณจะได้เปิดได้ยันได้ไงเพราะอย่างเงี้ยเขาเอาตัวรอดแน่นอนเอ้ยผมไม่เคยสั่งนะเขาทำโดยพลการไม่เกี่ยวกับผมโอ้โหเรียบร้อยเลย <laughs> นะต้องระมัดระวังนะนะระมัดระวังเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ สุขภาพกันนิดนึงนะครับดาวเจ้าเรือนสุขภาพคือดาวจันทร์นะ นะครับดาวจันทร์เนี่ยเดินสองวันครึ่งสองวันครึ่งสองวันครึ่งเดี๋ยวผมเปิดไพ่เป็นแนวๆให้แล้วกันว่านะครับเราเราจะทำยังไงถ้าเราเกี่ยวเรื่องของสุขภาพ นะครับ นะได้ไพ่นารัตมุนีนะคือไพ่ใบนี้นะครับก็คือเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าไปเรื่อยๆ นะไปเรื่อยๆแล้วก็ถือว่าเป็นไพ่ที่เรียนรู้นะครับค่อนข้างจะดี นะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของสุขภาพหรืออะไรยังไงเนี่ยก็จะเป็นออกแถวประมาณช่วงตาตุ่ม นะก็ดูเนี่ยเดิน <laughs> เดินนะเมื่อยขาเมื่อยแข้งเมื่อยอะไรประมาณนี้นะนะครับนะก็อาจจะหาโอกาสไปนวดบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่นะครับเรามาระวังเกี่ยวเรื่องของการเดินทางนิดนึงนะตรวจเช็คเช็คอะไรให้มันดีนะครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ไปเรื่อยๆเลยนะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ให้เรามาระวังนะครับก็อาจจะไปนวดผ่อนคลายบ้างอะไรบ้างนะครับก็ไม่ได้มีอะไรหนักหนาสาหัสนะครับก็ไม่มีอะไรน่ากังวลมากนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาว นะครับเจ้าเรือนวินาศนิดนึงคำวินาศแปลว่าหมดตัวนะแปลว่าเสียหายแปลว่าล้มละลาย นะครับก็คือ เดือนนี้นะนะครับดาวพระอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นเกษตราธิบดีสำหรับท่านที่มีดาวอังคารปีนี้เป็นเกษตราธิบดีและเป็นกาลกินีก็ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของคดีความปัญหาเก่าๆปัญหาที่ยังนะครับเคลียร์ไม่จบนะครับก็ไปเคลียร์ให้มันจบซะนะครับนะบางทีก็อาจจะเป็นปัญหาที่มันเรื้อรังนิดนึงครับว่าเกษตรเนี่ยแปลว่าเรื้อรังและยาวนานคือมันปัญหาที่มันมีมานานแล้วอะ มันมีมานานแล้วแล้วก็ยังไม่จบยังไม่เคลียร์สักทีนะครับนะก็ให้ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวเรื่องตรงนี้จะกลับมานะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าให้จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะก็บริหารจัดการเป็นระบบนะบางทีปัญหามันเข้ามาเนี่ยมันมี มันมีเส้นทางของมันอยู่นะครับนะมันมันสามารถดูได้ว่ามันเกิดจากอะไรยังไงแล้วก็แก้เป็นระบบเป็นระบบไปนะครับเนี่ยเราจะดูนะลักษณะของการสั่งการเห็นไหม นะพระอาทิตย์สั่งการพระอรุณพระอรุณสั่งการม้าอะไรประมาณนี้นะครับก็คือแก้ไขปัญหาเป็นจุดๆไปนะอะไรที่มันเป็นปัญหาเราก็แก้และอีกอย่างหนึ่งที่มันเลื้อรังยาวนานเนี่ยนะครับเพราะว่ามันแก้ไขไม่ตรงจุดนะครับหรือมันแก้ไขปัญหาแล้วมันต้องรอนะอย่างเงี้ยอย่างกรณีพวกที่ดินหรือมรดกหรืออะไรประมาณเนี้ย นะจะให้มันจบมันจบไม่ได้สักทีเพราะว่ากอไก่ขอไข่คอควายงองู คนนู้นก็ติดธุระคนนี้ก็ติดธุระคนนั้นก็ เอ่อมีปัญหานู่นนี่นั่นเนี่ยขาดแค่ลายเซ็นเนี่ยโหบางทีลายเซ็นนี่เป็นแสนเป็นล้านเลยก็มีนะ นะมันเงี้ยแหละมันจะติดติดขัดขัดก็พยายามไปเคลียร์ให้มันจบตอบโจทย์ซึ่งกันและกันซะมันก็จะได้ไม่มีปัญหานะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกบอกว่าบริหารจัดการเป็นระบบ นะครับแค่นั้นเองก็จะทำให้ปัญหาต่างๆที่มัน ค้างคาปัญหาที่มันเลื้อรังผ่านพ้นไปได้ นะครับแต่ว่าเรื่องของมรดกเนี่ยเห็นใจนะ บางทีค่าลายเซ็นทีนี่โอ้โหค่าเซ็นน่ะ หมดไล่เป็นแปลงๆเลยก็มีเหมือนกันนะนะอันนี้น่าเห็นใจนะกรณีประเภทแบบนี้นะนะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับหากผมผิดพลาดการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ